สบายดีทุกคน มื้อนี้ข้อยพาหมู่เพื่อนมาทัวร์โรงงานผลิตไม้ใน finland เนาะทุกคน คือฮู้ๆกันอยู่ว่าประเทศ finland เป็นอีกหนึ่งในประเทศที่ร่ำรวยจากการขายไม้นะทุกคน ส่งออกบ่ว่าจะเป็นไม้ ไม้แผ่น ไม้อ่าสำเร็จรูป แต่ปัจจุบันนี้ที่หลักๆส่งออกสร้างรายได้หลายก็คือเป็นเฮือนเนาะทุกคน เป็นไม้ที่เขาเจ้าใช้สร้าง สร้างแบบเฮาสร้างอันของเด็กน้อยเล่นน่ะนะ ก็คือส่งออกอ่าหลายประเทศเนาะทุกคน ก็คือส่งขายเป็นเฮือนเลยเนาะทุกคน เป็นเฮือนเป็นหลัง ขายส่งออกไปนอกประเทศ ได้ไปแล้วก็คือจะเอาไปก่อไปอันนั้น ไปก่อไปต่อเป็นบ้านเนาะทุกคน อันนี้ก็คือรายได้หลักของคน finland เนาะทุกคน สมัยก่อนแล้วก็สมัยนี้ สมัยนี้น่าจะมีธุรกิจอื่นๆเข้ามานำ แต่ว่าสมัยก่อนก็คือ finland ก็คือร่ำรวยจากการขายไม้เนาะทุกคน คือหลายประเทศอาจจะขายน้ำมันดิบเอ้ย ขายน้ำมันเชื้อไฟอิหยัง แต่สำหรับ finland ก็คือขายไม้เนาะทุกคน เพราะว่า finland มีทรัพยากรธรรมชาติหลาย ต้นไม้ก็อุดมสมบูรณ์ อันนี้ก็คือโรงงานเนาะทุกคน มาเบิ่งไม้ ไม้พวกนี้ก็คือสำหรับภายในบ้านเนาะทุกคน เป็นเขาเจ้ากบให้มันเกลี้ยงแล้วเรียบร้อย บ่มีเสี้ยนตำดากแน่นอน นี่ แล้วแล้วก็แพ็ค แพ็คเอายางมาแพ็คอัดเรียบร้อยเนาะทุกคน งามเห็นบ่ แล้วก็เตรียมส่งขายให้ร้าน เป็นแผ่นเกลี้ยงเนาะทุกคน เขาเจ้ามีอ่า มีอุปกรณ์ มีเครื่องมือที่แบบเฮ็ดให้ไม้งามเนาะทุกคน ไม้ก็เป็นลวดลายที่งาม เห็นบ่ทุกคน คนที่ใส่หมวกอ่าย่างช้าๆนำก้นนั่นก็คือเป็นเจ้าของโรงงานเนาะทุกคน เพิ่นก็คือเป็นหนึ่งในสมาชิกของกลุ่มบิ๊กไบค์วัยรุ่นหกสิบเนาะทุกคน นี่ อันนี้ก็คือน่าจะเป็นเครื่องดูดอ่าดูดฝุ่นเนาะทุกคน ดูดขี้เลื่อย ดูดอากาศประมาณนี้แหละ มื้อนี้ข้อยก็มากับกลุ่มบิ๊กไบค์วัยรุ่นหกสิบเนาะทุกคน เพราะว่าวัยรุ่นหกสิบนี่แบบอยู่ล้าๆบ่เป็นเนาะทุกคน หาแนวไปตลอด ข้อยสิเว้าสู่ฟัง หาแนวไปตลอดเนาะทุกคน อันนี้ก็คือโรงงานนะทุกคน มีเครื่องแบบหลายแฮง เครื่องที่เขาเจ้าใช้อ่าใช้เฮ็ดให้ไม้มันเรียบก็คือแบบหมุนประมาณเท่าใดวะ หกพัน หกพันรอบต่อวินาที เฮ็ดให้ไม้ออกมาเกลี้ยงงามเนาะทุกคน แล้วก็มีแบบมีหลากหลายอันคือกัน อันนี้ก็คือเป็นไม้พื้นบ้านเนาะทุกคน เวลาที่ซื้อไปแล้วก็คือแบบเห็นว่ามันมีอ่ะ มันมีอ่ะ มันมีขีดขีดอะนะทุกคน ได้ไปก็คือแบบเอาไปสุบใส่ ต่อใส่จั่งซี้นะ ก็จะเฮ็ดให้มันสะดวกแล้วก็สบาย ไม้ก็จะพื้นบ้านก็จะเพียงกันเลยเนาะทุกคน สบายหลาย อันนี้คือเขาเจ้าเฮ็ดแล้วแล้วเนาะทุกคน นี่งาม ก็จะเห็นลายไม้เป็นแบบชัดเลยแหละ เพราะว่าใช้เครื่องอันนั้นเนาะ คือข้อยเว้าหั้นแหละ หกพันรอบต่อวินาที ไม้มันก็ต้องออกมางามอยู่ละ อันนี้ก็คือแพ็คแล้วเรียบร้อยนะทุกคน ตัวใดที่เขาเจ้าแล้วเขาเจ้าก็จะแพ็ค โรงงานไม้อยู่ใน finland ก็คือจะมีหลากหลายแตกต่างกันไปเนาะทุกคน ตัวนี้ก็คือจะเป็นโรงงานไม้ที่ใช้สำหรับ อ่า ภายในบ้านนะทุกคน ก็จะถ้านอกบ้านก็จะมีอีก ไม้สำหรับ เอ่อ ไม้หน้าสาม หน้าสี่ ไม้ใหญ่ขึ้นไปก็อาจจะเป็นโรงเลื่อยเนาะทุกคน แต่ว่าอันนี้สำหรับ สำหรับภายในบ้านเนาะทุกคน เป็นเครื่องมือที่เฮ็ดให้ไม้ออกมางามเนาะทุกคน แล้วก็เรียบ แล้วก็สะดวกสบายในการใช้งาน เพิ่นเฮ็ดให้เรียบร้อย นี่ ถูกแพ็คมาจัดดี อันนี้น่าจะเป็นหลังคาบ่ นี่ทุกคน เดี๋ยวไปเบิ่งกัน อีกจักหน่อยเดี๋ยวค่อยจะให้เบิ่งนะทุกคนว่าเครื่องมันเป็นจั่งใด เพิ่นกำลังจะพาไป พาไปเบิ่ง มาหลายคนเนาะทุกคน เสื้อลายๆหั้นก็คือ อ่ะ ลูกชายเนาะทุกคน ลูกชายของเจ้าของโรงเลื่อย นี่เห็นบ่ ลายไม้งามเนาะทุกคน แต่ว่าข้อยก็ ข้อยก็มาลูบอยู่นี่แหละ ลูบจั่งใดก็ลูบ เสี้ยนบ่ปักดากดอก เพราะว่า <laughs> เขาเจ้าเหลามาอย่างดีละ อืม บ่แม่นแต่ข้อยลูบเนาะทุกคน หลายคนมาก็ลูบ เห็นบ่ อันนี้คือพื้นบ้านนะ เดี๋ยวข้อยจะมาลองเฮ็ดให้เบิ่ง นี่มันก็จะมีห้อง แล้วก็เอานี่มาซุบ ซุบเข้า ไม้ก็จะแบบเพียงกันเลยเห็นบ่ บ่แม่นกระเดิงกระด้างคือบ้านเราเดะ นี่เบิ่ง เขาเจ้าไปพู้นแล้ว ไปเบิ่งเครื่อง อันนี้ผู้หญิงนี่ก็คือลูกสาวนะทุกคน ลูกสาวของเจ้าของโรงงาน เพิ่นก็มีลูกสาวกับลูกชายเนาะทุกคน แล้วเราก็มานำ เราก็คือเป็นบุคคลอีกคนหนึ่งในกลุ่มสมาชิกบิ๊กไบค์เนาะทุกคน แล้วก็อันผู้หญิงเมื่อกี้นี่ก็คือลูกสาวเรา แล้วผู้ชายเสื้อสีลายๆก็คือลูกชายเนาะ ปีนี้เราก็แบบ สำหรับเจ้าของนี่ปีนี้เราเฒ่าหลายเนาะทุกคน แต่ว่าปีกายนี่ยังไปลิ้นนำกัน ขับรถบิ๊กไบค์ไปเที่ยวเมืองนั้นเมืองนี้นำกันอยู่ แต่ข้อยคิดว่าปีนี้เราน่าจะขับบ่ได้แล้วแหละ เนื่องจากว่า สองสามปีที่ผ่านมานี้แบบพยาธิมันหลายหั้นนะทุกคน เราก็ป่วยหนักคือกันแบบโทรมเลย เวลาที่เราย่างเราก็ย่างช้าๆ แล้วมือเราก็สั่น เพราะว่าเราเฒ่าหลายแหละ ขับรถบ่ได้แล้วข้อยคิดว่าปีนี้ แต่ว่าปีกายนี่ยังไปนำกันได้อยู่ นี่ ก็จะมีไม้เกลี้ยงๆ นี่ทุกคนเบิ่งแหม อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือ โอ้ สุดยอดทันสมัยแฮงเนาะทุกคน โรงงานนี้ก็คือว่ากว้าง บักกว้างเนาะทุกคน อ่า เฮ็ดเวียกก็น่าจะอยู่จุดไผจุดมันเนาะทุกคน เพราะว่ามันมีเครื่องมือที่ทันสมัยอยู่ละ เดี๋ยวอีกจักหน่อย เพิ่นสิพาไป อ่า ทดลองเครื่องเนาะทุกคน ไปเปิดเบิ่งว่า อ่า ความแฮงอิหยังมันเป็นจั่งใดนะทุกคน ดังจั่งใด นี่ ตู้นั้นย่างไปนั่นล่ะ นี่ ย่างง้องแง้งง้องแง้งนั่นน่ะ เราได้เจ็ดสิบปลายปีแล้วก็ เราก็น่าจะบ่ไหวแล้วแหละ นี่ อันนี้ก็คือเครื่องที่ใส่กบไม้เนาะทุกคน แล้วก็มีอันนี้ โอ้ หลายเนาะทุกคน เดี๋ยวอีกจักหน่อย นี่เด้ เขาเจ้ากำลังเปิดเครื่องแล้วนะทุกคน มาท่าฟังกัน ต่อกันที่จุดนี้นะทุกคน อันนี้ก็คือเป็น อ่า เป็น เป็นอันที่เฮ็ดให้ไม้มันเกลี้ยงหั้นนะทุกคน คือข้อยเว้าหั้นนะ มันหมุน หกพัน รอบต่อวินาที เฮ็ดให้ไม้ออกมาเกลี้ยง นี่ เบิ่งหั้นเดะ อัน อันมนๆนี่นะทุกคน ที่เขาเจ้าป้อนไม้เข้าไปแล้วมันหมุนหมุน มันเฮ็ดให้ไม้ อ่า เกลี้ยงหั้นนะ นี่แหละ ตัวนี้แหละ เขาเจ้าก็เปลี่ยนตลอดได้นี่ มันหมุนหกพันเนาะทุกคน อู้ ไม้สิบ่เกลี้ยงได้จั่งใด เบิ่งแหน่
Parketin lisäksi tosiaan samoissa kohteissa
หมุนหกพันรอบต่อวินาที
seinäpaneelit, kattopaneelit,
แล้วก็แล้วไวขนาดได้นี่
sauna, terassi. Se, tota, kaikkea sellaista, mitä rautakaupasta ei löydy idealla, että
อู้ อัน นี้มันคม เนาะทุกคน คมขนาดเลยได้
voidaan myydä se koko kohde. Ja meillä on myyty melkein koko arvoketju.
นี่ อู้สุดยอดเลย เครื่องไม้เครื่องมือทันสมัยขนาดนั้นเนาะ อันนี้ก็เป็นครั้งแรกของข้อยที่ได้มาแบบมาชมโรงงานผลิตไม้ใน finland เนาะทุกคน เพราะว่าปกติแล้ว
Mä nyt kesällä ehdin sinänsä tää, tää projekti mulle tuli,
ข้อยก็ไปเลาะบ่อนนั้นบ่อนนี้หั้นนะ อันนี้ก็คือว่า
tuli tossa viime
โอกาสทองอีหลีเดะ บ่แม่น
ja
คนทั่วไปจะเข้ามาเบิ่งเนาะทุกคน นี่ อันนี้ก็เป็นเครื่องเลื่อยเนาะทุกคน เลื่อยไม้ อันนี้ท่อขาวๆนี่ก็คือดูด ดูดขี้เลื่อยออกไป บ่ให้มันรกโรงงานเนาะ นี่ เวลาที่เพิ่นกบไม้ขี้เลื่อยก็จะถูกดูดออกไป อยู่ในนี้ เครื่องมือสุดยอดเลย สำหรับผู้ใดที่มักคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งกิ้งกิ้ง และก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ก้องคลิปนะทุกคน จะบ่พลาดคลิปต่อๆไป และก็วิดีโอไร้สาระของข้อยเนาะทุกคน <laughs> โอ้ย นี่ทุกคน ไม้แบบ หลังจากอันนี้คือที่บ่ได้กบ และอันนี้คือที่กบแล้ว มันก็จะแตกต่างกันเนาะทุกคน จะเห็นลายไม้ได้งามก่อนโตที่เป็นไม้ธรรมดาเนาะทุกคน นี่ งาม เห็นบ่ จะแตกต่างกันหลาย ตัวสีขาวนี่ก็คือว่ากบแล้วเรียบร้อยแล้วนะทุกคน